เอาละครับผมสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Point Blank นะครับ อยู่ผมคนเดิม DUSIT GAMER นะครับผม ก็ เมื่อวานนะครับหลังจากได้มีการอัปเดตเกม Point Blank นะครับก็ได้เปิดตัว Battle Pass ซีซั่นใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลายคนหลายท่านเนี่ยอาจจะรู้ไปแล้วนะครับว่า Battle Pass ตัวใหม่นั้นได้ของอะไรบ้างอย่างไรบ้าง แต่สำหรับใครที่ยังไม่ทราบก็สามารถดูคลิปผมได้นะครับผมเนาะ Battle Pass รอบนี้ผมผมบอกเลยนะว่า เอ่ออาวุธเนี่ย น่าสนใจกว่าซีซั่นที่แล้วพอสมควรนะครับ โดยเฉพาะเอ่อดาบ lightsaber คู่ จะเรียกว่าดาบอะไรอ่ะ มันเนี่ยครับสังเกตที่เมาส์ผมนะครับมันจะเห็นว่ามันเป็นดาบคู่นะมันจะมีไฟสองข้าง อารมณ์เหมือนแบบดาบ lightsaber อะแต่ว่ามันมีสองอันมันมีหัวกับหางนะเขาเรียกอะไรไม่รู้ว่าผมผมผมก็ไม่รู้จัก แต่ผมมองว่าดาบตัวเนี้ย ถามว่าน่าน่าสนใจไหมผมบอกว่า ผมมองนะ ผมมองว่าน่าสนใจ แต่ใช้งานจริงเนี่ยจะสู้ lightsaber ได้หรือเปล่า อันนี้ต้องไปทดสอบกันอีกทีหนึ่งนะครับ อืม จี เอ็ม อ่ะปล่อยคลิปหลุดมา ไม่ไม่ได้เชิงว่าปล่อยคลิปหลุดหรอก เป็นคลิปโปรโมทอยู่ในช่องของ เกม Point Blank อยู่นะครับ ว่าว่าลักษณะดาบเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะเอาคลิปให้ดูกันละกันนะครับผมเนาะ ก็ จี เอ็ม เขาก็ได้ทำให้ดูแล้วก็รู้สึกว่าดาบเนี่ย เท่าที่ดูนะ เท่าที่ดูนะ ยาวยาว แต่ว่า ดูแล้วอ่ะ ด้วยความที่มันมันมันมีสองข้างเนาะ คือตัวดาบอ่ะมันมีสองข้างที่สามารถฟันได้ใช่ไหม ผมก็เลยมองว่ามันน่ามันน่าจะหนักอยู่นะ น่าจะเดินช้าไม่น่าจะเดินเร็วเท่า lightsaber นะครับผมเนาะ ไอเรื่องยาวเนี่ยอาจจะยาวแต่ยาวเท่า lightsaber หรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ต้อง เดี๋ยวต้องทดสอบกันอีกทีหนึ่งตอนตอนเข้านะครับ ซึ่งดาบตัวเนี้ยเท่าเท่าที่อ่านมาเนี่ยเหมือนจะได้ใน Battle Pass นะครับ มันได้สองวิธีนะครับ ก็คือได้จาก กล่องสุ่ม แล้วก็ได้จาก Battle Pass แบบจำจำกัดเวลา ได้จาก Battle Pass จำกัดเวลาเนี่ยในความเข้าใจผมก็คือ เราซื้อ Battle Pass แบบปกตินั่นแหละ เออ แล้วก็พอเลเวลเท่าไหร่ สามสิบ สี่สิบ คุณก็ได้ถาวรนี่ตามความเข้าใจผมนะ เพราะว่าเรายังไม่เห็นตัวตารางนะครับผมเนาะ แล้วก็ตัวละครถาวร ตัวละครถาวรรอบนี้ผมมองว่าทำสวยนะครับ แต่ว่า ถึงแม้ตัวละคร Battle Pass เนี่ยจะทำสวยแค่ไหนเนี่ย คนก็ไม่ค่อยใช้กันนะครับผมนะ ถามว่าทำไมก็ก็มันเลือดร้อยอ่ะ เออ ถ้าคุณจะใช้ตัวละคร Battle Pass เลือดร้อยเนี่ย คุณไปซื้อตัวละครเลือดร้อยสิบในร้านค้าดีกว่า ซื้อมาสามสิบวัน แล้วก็ใส่ไอ้ Mega เอช พี เพิ่มสิบหรือห้าก็ได้ เออ ใส่ Mega เอช พี เพิ่มห้าหน่วยก็ได้ ซื้อด้วย point ใช่ไหม แล้วไปเล่นเซิร์ฟปกติอ่ะ คุณมี buff clan อ่ะ บวกเลือดอีกห้าหน่วย คุณก็ คุณก็เลือดร้อยยี่สิบแล้ว เออ ก็เนี่ยเขาก็เลยไม่ค่อยใช้ Battle Pass กันเท่าไหร่ เพราะว่ามันไร้ประโยชน์นะ พูดเลย ตัวละคร Battle Pass อ่ะ แม่งไร้ประโยชน์ <laughs> กูพูดเลย ไอ้เหี้ย มึงทำตัวเลือดร้อยสิบก็ยังดีนะ เออ อันนี้มันเลือดร้อยเดียวมันรู้สึกแบบ มันรู้สึกงั้นๆน่ะเออมันรู้สึกแบบไร้ประโยชน์อ่ะมัน เท่าตัวอ้วนธรรมดาเลยไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่เฉยๆเนาะอืมคนเลยไม่ใช้กันนะ ส่วนอันที่สองจะเป็นอาวุธนะครับเป็นพก พกลูกซองนะครับเป็นพกลูกซอง เดี๋ยวจะให้ดูนะครับพกลูกซองนะครับผมเนาะ พกลูกซองตัวเนี้ยอืมถ้าเรา ดูกันที่เกมนะเออเดี๋ยวจะมีให้ดูนะครับ ซึ่งพกลูกซองตัวเนี้ย อ่า ตัวต้นแบบมันก็เป็นพกลูกซองนั่นแหละที่มีในเกมนั่นแหละครับก็แค่เอามาย้อมแมวนะครับแค่เอามาย้อมแมวนะครับผมเนาะ ซึ่งตัวเกมก็แจก แจกก็แจกประจำอยู่แล้วนะครับใครที่ไม่มีก็คุณสามารถเล่นได้นะครับซึ่งพกลูกซองตัวเนี้ย damage จะอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับอัตราการแลกกระสุนอยู่ที่สี่หน่วยนะครับย้ำว่าสี่หน่วยมันคือพกลูกซองอ่ะ อืมส่วนความแม่นยำนี่จะศูนย์อยู่แล้วมันเป็นลูกซองนะครับผมส่วน M Speed อยู่ที่แปดสิบแปดหน่วยนะครับแรงดีดแนวตั้งแนวนอนอยู่ที่ห้าสิบห้าทับห้าสิบห้าหน่วยนะครับผมกระสุนอยู่ที่หกนัดทับยี่สิบสี่นะครับผมก็คือมีหกนัดแล้วก็มีสำรองให้อีกยี่สิบสี่ นะครับผมโดยประมาณนะถ้าจำไม่ผิด <laughs> แล้วก็ระยะยิงอยู่ที่สามสิบนะครับผมเนาะอันนี้คืออันนี้คือค่า status ของพก พกแบบพกเอ่อพกตัวธรรมดาพกลูกซองธรรมดานะครับที่ ที่อยู่ในเกมนะครับผมเนาะ ส่วน status ที่เป็นตัวย้อมแมวเนี่ยที่มันเป็นซีรีส์เนี่ยอันเนี้ยต้องต้องมารอดูนะครับว่า status จะเท่าเดิมนะหรือจะยังไงหรือจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยอะไรเงี้ยแต่ที่แน่ๆเนี่ยมองว่ามีเอฟเฟกต์แล้วก็เอฟเฟกต์สวยนะเอ้ยเอฟเฟกต์สวยปะอันนี้ลายผมมองว่าลายค่อนข้างสวย ย้ำนะว่าลายค่อนข้างสวยดูดูจากภาพที่ที่เราเห็นเนี่ยนะ ส่วนกระบอกที่สองเนี่ยจะเป็น เอ็กซ์ เอ็ม เจ็ด นะครับ เอ็กซ์ เอ็ม เจ็ด เอ็กซ์ เอ็ม เจ็ด ถาวรนะครับผมเนาะก็ตีคู่มากับ เอส เอส สาม นะครับสำหรับใครที่เบื่อเอ่อ เบื่อ เอส เอส สาม ก็มี เอ็กซ์ เอ็ม เจ็ด นะครับส่วน เอ็กซ์ เอ็ม เจ็ด ก็จะเป็นกระบอก เอ็กซ์ เอ็ม เจ็ด ก็จะเป็นกระบอกนี้นะครับผมเนาะ status ก็สี่สิบเก้าหน่วยนะครับอัตราการลั่นกระสุนที่เก้าสิบหน่วย อัตราการลั่นกระสุนเนี่ย ถ้าเรามองอะว่าเอ้ยมันก็ ลั่นเยอะนะแต่ว่าเอาไปใช้งานจริงเนี่ยมัน เขาเรียกว่าอะไร มันค่อนข้างที่จะ ลั่นช้าไปหน่อยใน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 การเล่นจริงอ่ะเออเขาเรียกว่าเออเล่นจริงอ่ะเออถ้าดูตาม status มันก็ถือว่าสูงนะอืมแต่พอเอาไปเล่นจริงแล้วเฮ้ยมันมัน มันก็ช้าอยู่นะอะไรเงี้ยอืมเนาะ โอเคครับผม status ก็จะประมาณนี้นะครับที่ให้ดูคร่าวๆให้ดูคร่าวๆครับ ต่อมาเป็นมีด Fang Blade นะครับมีด Fang Blade อันเนี้ย อ่าต้องใช้เหรียญโทเค็นในการแลกนะครับซึ่งเหรียญโทเค็นเนี่ยใช้ทั้งหมดสี่ร้อยเหรียญ ใช้เหรียญโทเค็นทั้งหมดเอ่อ สี่ร้อยเหรียญนะครับในการแลกซึ่งสายฟรีที่คุณไม่ได้เติมอ่ะคุณก็มีสิทธิ์ที่จะแลก Fang Blade ตรงนี้ไปนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสทองสำหรับสายฟรีนะและแน่นอนอย่างที่เราคาดเดากันครั้งที่แล้วนะครับเราว่าตัวเกมจะแจกเหรียญโทเค็นแน่นอนแล้วก็แจกจริงๆครับสำหรับใน Battle Pass ตัวนี้ แจกเหรียญเอ่อโทเค็นมาหกร้อยเจ็ดสิบเหรียญนะครับผมเนาะ หกร้อยเจ็ดสิบเหรียญซึ่งอ่าแฟงเบสถาวรผมคงไม่แลกอ่ะมีแล้วอ่ะเออมีแล้วนะคงไม่แลกนะเอามาก็เปลืองว่ะ <laughs> มีอยู่แล้วไม่แลกนะครับผมนอนไม่แลกก็เป็นตามการคาดคะเนนะครับผมนะโอเคครับสำหรับใครที่อยากจะ pre-order เนี่ยก็ pre-order ได้แต่วันที่สิบนะครับวันที่สิบอะวันที่สี่จนถึงวันที่สิบกุมภาพันธ์นะครับตัว pre-order ก็จะเป็นไอเทมตัวนี้นะครับมีในคลังแสงนะครับกดเข้าไปได้เลยนะครับโอเคครับอ๋อโอเคโอเคผมขอโทษผมขอโทษเรื่อง status เขาเขามีให้ดูอยู่แล้วนะครับผมขอโทษผมขอโทษทำคลิปไม่เตรียมข้อมูลเลยมึงไงชิบหาย <laughs> นะครับโอเคครับ status ก็ตามนี้นะครับ status ก็เท่าดูก็เดิมๆนั่นแหละก็ตัวเกมคงไม่มีการเพิ่มอะไรนะครับมีคงเอฟเฟกต์มีเอฟเฟกต์ปากกระบอกปืนกับเอฟเฟกต์เมื่อเรายิงศัตรูโดนนะครับสำหรับ เอ็กซ์ เอ็ม เจ็ด แล้วก็ตัวพกนะครับโอเคต่อมาเป็นมีดนะครับเป็นมีดเนี่ยตัวเกมบอกว่ามันได้ด้วยกันสองทางนะครับคือได้จาก Battle Pass แบบจำกัดเวลาที่ผมบอกไปว่าว่าได้จาก Battle Pass แบบจำกัดเวลาก็คือน่าจะหมายถึง Battle Pass ที่เราซื้อแบบปกติอะ Battle Pass แบบปกติใช่ไหมเลเวลสามสิบ สี่สิบแล้วได้ถาวรไปส่วนถ้าใครพลาดช่องทางแรกเนี่ยมีช่องทางที่สองนะครับก็คือสุ่มจากกล่องนะครับซึ่งซึ่งจะมีแบบจำกัดเวลาและแบบถาวรแล้วก็มีการการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือสุ่มอ่ะเออคือสุ่มอ่ะสองทางนะครับผมส่วนเงื่อนไขการได้ถาวรเอ่อเงื่อนไขการได้การันตีถาวรเนี่ยมันก็จะมีเงื่อนไขนะก็มีเงื่อนไขบอกนี่นี่ก็มีเงื่อนไขบอกก็มาอ่านเอาแล้วกันแต่ผมมองว่าระหว่างสุ่มกับ Battle Pass ผมว่า Battle Pass แม่งคุ้มกว่า <laughs> ใครจะสุ่มก็แล้วแต่นะแต่ต้องรอดูอีกทีนึงว่าอ่ามันจะมีใน Battle Pass ไหมแต่เท่าที่อ่านเนี่ยเท่าที่อ่านเนี่ยคิดว่าน่าจะมีให้ใน Battle Pass นะครับผมคิดว่านะเออคิดว่าต่อมาก็เป็นตัวละครนะครับสวยงามนะตัวละครอ๋อไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับผมสวยงามเนี่ยผมว่ารอบนี้สวยงามนะครับผมเนาะโอเคก็ผมรายละเอียดก็ประมาณนี้นะครับไม่ไม่มีรายละก็วันนี้ก็ไม่มีรายละก็น่าจะจบละโอเคเอาละครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Point Blank นะครับผมเนาะมามาต่อกันนะครับหลังจากเมื่อกี้ที่เราพูดกันหน้าเว็บไปแล้วนะครับอันนี้จะเป็นจะเป็นตัวปืนนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปเล่นให้ดูนะครับสำหรับปืน เอ็กซ์ เอ็ม เจ็ด นะครับนี่ เอ็กซ์ เอ็ม เจ็ด นะครับซีรีส์ไหนก็ได้นะครับเพราะว่า status มันเท่าเดิมอยู่แล้วนะครับอ่า damage สี่สิบเก้า หน่วยนะอัตรารับกระสุนนี้เก้าสิบนะครับความแม่นยำสี่สิบเก้า หน่วยอ่า M speed ที่เจ็ดสิบแปดนะครับเพราะว่าช้านะครับแรงดีดแนวตั้งแนวนอนจะอยู่ที่ เจ็ดสิบสองทับสี่สิบสอง หน่วยระยะยิงหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับต่อมาเป็นพกครับเป็นพกเนี่ย status เท่ากันครับไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับสำหรับ status นะครับผมขอโทษผมขอโทษ status มันมีให้ดูที่หน้าเว็บอยู่แล้วเราก็ไม่ได้สังเกตแล้วเราก็ไม่ได้ดูผมขอโทษนะก็ status เท่าเดิมนะครับ damage ร้อยอัตราการรับกระสุนที่สี่หน่วยนะครับ M speed ที่แปดสิบแปดหน่วยนะครับแรงดีดแนวตั้งแนวนอนอยู่ที่ห้าสิบห้าทับห้าสิบห้าหน่วยนะครับกระสุนหกนัดนะครับทับยี่สิบสี่นัดระยะยิงสามสิบนะครับผมเนาะไปครับเดี๋ยวจะหาห้องที่มันเปิดพกให้ละกันนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเอาไปลองยิงทดสอบเฮ้ยลักษณะมันเป็นยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยเออลองไปทดสอบกันดูนะครับผมไป นะครับเราเข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือหน้าตาของปืน เอ็กซ์ เอ็ม เจ็ด นะครับจะจะประมาณนี้แหละ ยิงก็จะประมาณนี้ นะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับ เอ็กซ์ เอ็ม เจ็ด นะประมาณนี้ประมาณนี้ ส่วนพกก็นี่ครับนี่คือพกลูกซองนะครับหน้าตาก็ประมาณนี้ นี่ ก็คือ damage นี่คือ damage ร้อยครับ damage ร้อยนะ damage ร้อยคือเทียบเท่ากับลูกซองแบบลูกซองจริงๆเลยอะ <laughs> แต่ว่าใช้งานจริงเนี่ยมันอาจมันอาจจะไม่ได้แบบเออแรงเวอร์เท่าลูกซองขนาดนั้นคิดว่ามันต้องมีการลดไอตัวประสิทธิภาพของตัวพกบ้างแหละไม่งั้นมันจะโกงเกินนะ จะต้องหาโอกาสใช้พกครับ อุ้ยไอ้เหี้ยแตกกู <laughs> อะไรวะเดี๋ยวผมจะหาโอกาสใช้พกให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับว่าเออระยะยิงเออระยะยิงวะระยะงานจริงเนี่ย damage มันจะเท่าไหร่ จริงมันมีห้องทดสอบกับบอทนะแต่เราก็ไม่ได้ทดสอบ ไม่ทันวะ โอ้โหตายอยู่อ่ะเหี้ยเอาเรื่อง โอ้กระสุนหมดว่ะ <laughs> ผมว่าถ้าเอาพกนี้ไปเล่นผมว่าโกงว่ะผมว่าโกงผมว่าโกงถ้าไปเล่นในโหมดพกนะเออแต่กระสุนมันจะน้อยไปหน่อย ใช้พกอย่างเดียวก็ไม่ได้น่าจะตาย นี่เปิดเอฟเฟกต์กระสุนนะมันอาจจะดูรกหูรกตาไปหน่อย <laughs> สำหรับการเปิดเอฟเฟกต์กระสุนนะครับผม ไอ้เหี้ย โอ้โหไอ้เต็มหน้าเลย เอ็กซ์ เอ็ม เจ็ด มันก็ตระกูลเดียวกับปืน เอส เอส สาม ครับผมตระกูลเดียวกันครับ เดี๋ยวลองเอาพกมั่งดิ <laughs> เล่นเหี้ยอะไรผมเนี่ย <laughs> เหี้ยตายอยู่ โอ้ยิงไม่ทัน โอ้โหยังไม่ตายวะ เฮ้ยเชื่อระเบิดระเบิดใครระเบิดมันเออถูกแล้วดีต้องวิ่งหนีก่อน โอ้ย <laughs> ยังไม่ตายว่ะ เอชอะ ไปไป ตายไป damage ถือว่าแรงนะครับสี่สิบเก้าหน่วยประมาณสองนัดสามนัดก็ตายแล้ว โอ้โหยิงไม่โดนอะไรวะเนี่ย